สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับช่องเทคเกอร์พิณนิรนามอีกแล้วครับผม วันนี้พวกผมจะมาแสดงนิทานก้อมเรื่องข้าวเย็นเอ็นใหญ่ จะเป็นไงไปรับชมครับผม
โอ้ยฮ้อนก็ฮ้อน สิไปดีนอนอยู่ไสน้อกูนี่แม่เฒ่ายามใดสิเอาข้าวมาให้กินน้อ
โอ้ย ลูกเขยก็ลูกเขยขี้คร้าน ใช้เสียหยังมาส่ำนี้จักไปลี้นอนอยู่ไส ซะไคบอกอีนางไปบริโภคของนอกซะ ทิดเอ้ยทิดมากินข้าวเด้อ
ได้หยังกินล่ะแม่
เออเออขึ้นมาโลดจั่งไปเฮ็ดใหม่ มึงไปลี้นอนวันไสมาถางหญ้าคือได้ส่ำนั้น
ข้อยบ่ได้ไปลี้อยู่ไสข้อยก็ถางหญ้าอยู่หั้นล่ะได้หยังกินล่ะแม่
เอ้า มีแต่บักแตงอะมึงกินส่ำนั้นล่ะ
ฮ้วยข้อยคือสิได้กินแต่แนวเบื่อเบื่อแท้
กินโลดอย่าจ่ม
จ่มจั่งใดข้อยได้กินแต่บักแตงซุมื้อนี้
เอ้า มีส่ำนี้ก็กินส่ำนี้ ลูกเขยขี้คร้านนี่ก็ขี้คร้านกินส่ำนั้นล่ะมึงอะ หู ซะไคบอกอีนางไปบริโภคของนอกซะ ไปเอาฝรั่งจั่งรวย
เจ้าก็อย่าว่าหลายแม่ ฝรั่งมันเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่เป็นดอก
แต่มันรวยแหม จ้างคนเฮ็ดก็ได้ตั่วรวยเนาะ
คันมันถูกฝรั่งขี้นกเดะ
กินลงไปนั่นข้าวบักแตง คันเบื่อบักแตงเอาอีกแนวหนึ่งจ้ำเกลือมึง
เจ้าได้อุ่นข้าวบ่นี่
บ่แหล้ว กินข้าวเย็นล่ะจั่งเอ็นใหญ่
อิหยังเกาะแม่
กินข้าวเย็นตั่วมันจั่งเอ็นใหญ่บ่มีหูติ
ว่าซั้นติแม่
เออ กินไปโลด
เหนียวก็เหนียว แห้งก็แห้ง เย็นก็เย็น โอ้ย
มึงกินอยู่นี่เด้อ แม่เข้าบ้านก่อน ฟ้าวกินฟ้าวแล้วฟ้าวไปเสียหญ้า อย่าคายขี้คร้านอยู่นั่นเขาไปฮอดไสแล้ว
เออเออแม่ข้อยสินั่งกินอยู่นี่ล่ะเจ้าเข้าบ้านไปก่อนโลดข้าวเย็นเอ็นใหญ่ว่าติ
ทิดได้ทิดกินข้าวเด้อ
เออแม่ ได้หยังกินละแม่
คือเก่าล่ะเอาเอาเอามึงก็ยางสั่นทิด
ก็แม่นความเจ้าเหรอแม่กินข้าวเย็นมันเอ็นใหญ่อีหลี
อีหลีติ
แม่น
ปาด มันเอ็นใหญ่อีหลีบ่ไม่แม่บายมึงดู
เอ้า ข้าเจ้าบ่เสียจะกลับมาบ่ายเบิ่งมันเอ็นใหญ่อีหลี
ป้าขนูว่าดีปานนี้บอกเท่านั้นกินได้โดนแล้ว
ใส่ข้าวเย็นข่อย
เอานี่ทิดเอาเอาเอา
<laughs>
คันหูมันดีจังซี่ลองให้เท่านั้นกินเบิ่งกันนะ นี่บ่เขาเอิ้นว่าข้าวเย็นเอ็นใหญ่
เป็นแต่แล้วง่ายบ่ละทิศเฮาอะ
ข่อยว่ามันบ่แล้วง่ายดอก ข่อยมาเฮ็ดสองสามมื้ออยู่ผู้เดียวนี่
โอ้ยพ่อยากเวียกอยู่บ้านเนาะคือ ไอ้พ่อว่างได้ แม่ก็มาหาโตอยู่แม่นติ พ่อก็มาซอยอยู่นี่เด้มื้อนี้
อายุข่อยบ่เมื่อยคักเลยมื้อนี้
เออพ่อมาซอยตัวละล่างนี่บ่ต้องย้านดอก เดี๋ยวพ่อพาเฮ็ด
คันพ่อบ่ได้มาซอยนี่ข่อยบ่แล้วง่ายเด้
เออพ่อว่าเราหิวข้าวว่ะ
ข่อยก็อยากคือพ่อ
ยามใดแม่โตสิมาหึ
โอ้ย
สอง สาม
เท้าไอ้เท้าทิดได้ทิดมากินข้าวเด้อ
เออไปไปนี่ละเท้า ไปเท้าเว้ยพี่เอ้ย
มามาเฒ่าทิดมากินข้าว
เมียกินได้ละเถ่าหึ
มีบักแตงเลยเฒ่า
เวียกอยู่เฮียนได้แล้วล่ะบ่ฮื้อจังออกมานี่
แล้วบดแล้ว
ฮะบักน้อยๆนั่นหาข้าวหาน้ำมากินไป
กินแล้วจนมันไปเล่นแห้งเหรอ
มีแต่บักแตงนี่วะฮะแนวกินมันนี่
แม่นมีส่ำนี้ล่ะเฒ่า
โอ้ย แต่มันทุกข์มันยากมันเครียดข่อยเฮ็ดเวียกบักเมียได้กินบักแตงนี่บ่โอ้ยอิหยังวะ
มื้อหน้าเดี๋ยวข้อยหาแนวกินมาให้ใหม่
เอ้าบักแตงกับบักแตงแล้ววะ เอ้าทิศ อืม อืมหวานเตยเว้ย
ใส่ใส่กล้องข่อยเย็นข่อย
นี่แล้ว
เอามาให้ข่อยเพิ่มอีกจักหน่อยนะ
บ่บ่บ่พอแล้วมึงให้พอมึงแหน่
ใส่อยู่นี่เอามาให้ข่อยนี่
บ่พอแล้วพอแล้วมึงอ่ะ
ไม่แม่นหยังเลยเฮ้ยเถ่า
กินข้าวเย็นมันเอ็นใหญ่ตัวเฒ่า
เฮ้ยแม่นอยู่บ่
แม่น
เอามาข่อยสิกิน
นี่นี่นี่ของพ่อ ของพ่อ นี่ของพ่อมึงน่ะไปไปไหนก็ไป ห่วยแม่นไอ้ใหญ่อีหลีบ่เฒ่า
แม่นข่อยลองให้บักทิดกินเบิ่งแล้วเมื่อวานนี่สุดยอดอีหลี
โอ้ยข่อยลองเบิ่งกันนะวะ
เอาเอาเอากิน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 
อ้อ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 
ข้าวเย็นเอ็นใหญ่อีหลี
สำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับเรื่องนิทานก้อมเรื่อง
ข้าวเย็นเอ็นใหญ่
เรื่องอะไรนะ ข้าว
ข้าว ข้าวเย็นเอ็นใหญ่
ข้าวเย็นเอ็นใหญ่ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเทเกอร์พิณนิรนามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ
ขอตัวไปกินน้ำก่อนครับ